สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับเข้าสู่ Channel ดูดวงไพ่ยิปซีญาณสัมผัส by Tarot Man นะครับ คลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปของความรักความสัมพันธ์นะครับของชาวทั้ง 12 ราศี รอบประจำเดือนเมษายน 2023 หรือเดือนพฤษภาคม 2566 นะครับ และคลิปนี้จะเป็นคลิปของชาวราศีลิบราหรือราศีตุลนะทั้งคนโสดและคนที่มีคู่นะครับขอต้อนรับชาวราศีตุลหรือลิบรานะครับเข้าสู่เดือนพฤษภาคมด้วยนะครับก่อนอื่นขอฝากกับกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กด Subscribe ให้ Tarot Man ด้วยเพื่อจะได้เป็นค่าครูและเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับขอขอบคุณทุกๆคำคอมเมนต์เข้ามาเลยนะแล้วก็ขอบคุณทุกๆการติดตามนะครับไม่ว่าท่านผู้ชมเก่าหรือว่าท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่ก็แล้วแต่นะครับดังนั้นขอขอบคุณมากๆเลยนะที่ฝากกดไลค์กดแชร์กันมานะครับแล้วก็ขอขอบคุณท่านที่สนใจนะครับที่ให้ความไว้วางใจในการที่แอดไลน์เข้ามาดูดวงกับ Tarot Man ด้วยสำหรับท่านผู้ใดที่สนใจนะครับสามารถที่จะแอดไลน์เข้ามา เช็คในดวงชะตาในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์กันได้นะถ้าคุณมีปัญหาหรือว่ามีประเด็นกับคนรักของคุณอยู่หรือว่าตัดสินใจไม่ถูกในเรื่องราวของเกี่ยวกับความรักก็สามารถที่จะให้ Tarot Man เนี่ยสามารถที่จะแก้ไขหรือไขปัญหาให้คุณได้ด้วยไพ่ทาโร่และไพ่ Oracle ที่ผมมีอยู่หลายๆสำรับนะครับพร้อมที่จะ reading และ clarify ให้ ความรักของคุณนั้นดีขึ้น นะยังไงก็รบกวนแอดไลน์กันเข้ามาแล้วกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe และกระดิ่งติดตามให้ด้วยละกันนะเอาละเดี๋ยวเรามาเริ่มคำทำนายกันเลย เอาคนที่โสดก่อนสำหรับชาวราศีตุลหรือราศีลิบรานะครับ ในไพ่ของคุณเนี่ยก็คือจะเป็นไพ่สำหรับชื่อว่า Torch Tarot นะครับพลังงาน6ใบแล้วก็เป็นไพ่ Oracle อีกหนึ่งชุดก็คือเอามา clarify ใช่ในความรักความสัมพันธ์ของคนโสดและคนที่มีคู่อยู่แล้วของชาวราศีตุลหรือลิบรารอบประจำเดือนพฤษภาคม 2566 ให้แม่นยำและตรงใจกับชาวราศีตุลด้วยนะครับอ่ะคนโสดคุณได้พลังงานทั้งหมด6ใบใบแรกด้านซ้ายมือนะครับแถวบนก็คือ Ace Sword นะครับ1ดาบ Three Wand นะครับไพ่3คทา Ace Cup นะครับ1ถ้วยนะ และใบล่างก็คือ Princess Cup นะครับเป็นไพ่เด็กถือถ้วย Knight Sword นะครับหรือว่าอัศวินดาบและ Princess Wands หรือ Wand นะครับก็คือเด็กถือกระถานั่นเอง พลังงานเนี่ยคือเท่าที่ดูพลังงานทั้งหมด6ใบสำหรับคนโสดชาวราศีตุลนะครับค่อนข้างจะเป็นพลังงานที่เป็น positive ค่อนข้างเยอะก็คือพูดง่ายๆว่าคุณมีไพ่ค่อนข้างดีค่อนข้างเยอะนะครับดังนั้นอาจจะเป็นไปได้ ในเดือนของเดือนพฤษภาเนี่ยชาวราศีตุลอาจจะมีความรู้สึกสบายอกสบายใจหรือสิ่งที่คุณคาดหวังไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินครอบครัวหรือว่าจะเป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่กำลังก่อร่างสร้างตัวหรือเริ่มใหม่ก็แล้วแต่นะครับมันค่อนข้างจะเป็นในทิศทางที่ดีดังนั้นชาวราศีตุลหรือราศีลิบราคนที่ยังโสดคุณจะมีอารมณ์ค่อนข้างดีแล้วก็มีความคิดที่เป็นโพสิทีฟค่อนข้างเยอะนะครับแน่นอนครับว่าในเดือนนี้คุณอาจจะไปชอบใครคนใดคนหนึ่งหรืออาจจะมีคนเข้ามาชอบคุณนะในเดือนนี้คุณอาจจะมีเสน่ห์หรือมีออร่าค่อนข้างสูง นะครับแล้วก็มีอารมณ์ของ อารมณ์สุนทรีในเรื่องจะด้านเกี่ยวกับความรักนะครับกุ๊กกุ๊กกิ๊กกิ๊กในเรื่องของความรักนะดังนั้นในเดือนนี้มันก็จะเป็นเดือนที่ชาวราศีลิบราหรือราศีตุลเนี่ยค่อนข้างจะให้ความสนใจหรือให้ความสำคัญเกี่ยวกับในเรื่องของรักครั้งใหม่ที่จะเกิดขึ้นหรือความสัมพันธ์ครั้งใหม่ที่จะเริ่มปฏิความสัมพันธ์ขึ้นนะครับในเดือนนี้คุณจะมีอารมณ์ค่อนข้างอ่อนไหว แล้วก็อารมณ์ค่อนข้างที่จะ อ่อนไหวง่ายนะครับกับในเรื่องของบุคคลที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณนะ ถ้าดูแล้วเนี่ยบุคคลที่เข้ามาในชีวิตของคุณในรอบของเดือนพฤษภาเนี่ยไม่ว่าจะเริ่มต้นในความสัมพันธ์ในทิศทางใดนะครับดูเหมือนเขาหรือเธอนั้นก็เป็นคนที่มีพลังงานหรือ energy ค่อนข้างดีก็คือค่อนข้างจะหวังดีกับชาวราศีตุลนะดังนั้นไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นเพื่อนหรือเป็นความสัมพันธ์ที่จะ attractive กันในเรื่อง ในเชิงแบบชู้สาวหรือแฟนอะไรประมาณนี้ ก็มันค่อนข้างจะไปในทิศทางที่เป็นผลดีนะครับดังนั้นความสัมพันธ์อาจจะมีการก่อร่างสร้างตัวและเกิดขึ้นและอาจจะเกิดแบบปุ๊บปั๊บแบบรวดเร็วแบบว่าชาวราศีตุลหรือลิบราคนที่ยังโสดยังไม่ทันตั้งตัวซะด้วยซ้ำไปนะครับไม่ว่าคุณจะเจอเขาหรือเธอในโลกไซเบอร์หรือว่าจะเจอกันโดยบังเอิญหรือว่าเพื่อนแนะนำให้รู้จักยังไงก็แล้วแต่นะฮะคุณก็มีเกณฑ์ที่จะมีความรักครั้งใหม่หรือความรู้สึกดีๆที่ก่อร่างสร้างตัวกับคนใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นในรอบเดือนนี้ด้วยดังนั้นถือว่าเป็นการเริ่มต้นในความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างดีเพราะว่าคุณมีพลังงานในไพ่เนี่ยค่อนข้างจะดีนะครับดังนั้น เวลาก็จะเป็นในการพิสูจน์อะไรหลายสิ่งหลายอย่างนะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับตัวคุณว่าคุณนั้นจะให้ความสนใจหรือใส่ใจกับคนที่เข้ามาปฏิความสัมพันธ์กับคุณหรือเปล่านะครับแนวโน้มสูงมากที่คนโสดชาวราศีตุลเนี่ยหรือราศีลิบรา มีเกณฑ์ในการที่จะตัดสินใจในการที่จะเปิดรับรักครั้งใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับถึงแม้ในเดือนนี้อาจจะไม่มีรักเข้ามาก็ตามนะสำหรับชาวราศีตุลนะครับคุณก็ค่อนข้างจะให้ความเอาใจใส่ดูแลตัวเองอยู่พอควรนะแล้วก็ เพราะว่าในเดือนนี้อย่างที่ผมบอกนะครับคุณมีความสบายใจค่อนข้างเยอะนะดังนั้นคุณอาจจะไปทุ่มเทเวลาให้กับตัวเองหรือสิ่งอะไรที่คุณอยากจะทำเพื่อครอบครัวหรือสิ่งอะไรที่คุณคาดหวังเนี่ยมันจะมีเกณฑ์ในการสมหวังแล้วก็มีเกณฑ์ในการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆไม่ว่าจะเป็นการเริ่มต้นของในเรื่องธุรกิจการงานการเริ่มต้นในเรื่องงานประจำหรือการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆหรือการเรียนต่างๆก็แล้วแต่นะครับแม้กระทั่งในเรื่องความสัมพันธ์ของครอบครัวที่มันดีขึ้นบางคนอาจจะคิดอยากจะซื้อบ้านซื้อที่ทางหรือซื้อข้าวของอะไรที่เป็นมูลค่าค่อนข้างเยอะนะครับก็มีเกณฑ์ที่คุณจะ ได้รับอนุมัติหรือมีเกณฑ์ที่ว่าในเดือนนี้เป็นเดือนที่เหมาะสมในการที่คุณจะได้ซื้อเข้ามา ดังนั้นก็จะได้มี สิ่งตรงนี้เป็นของตัวเองก็ทำให้ชาวราศีตุลนะครับหรือบางคนที่ยังโสดก็ทำให้คุณรู้สึกค่อนข้างจะ happy นะครับในเดือนนี้ดังนั้นเดือนนี้ไม่ว่าทุกๆการตัดสินใจอะไรก็แล้วแต่ของชาวราศีตุลเนี่ยคนที่ยังโสดก็ขอให้คุณเคารพกับการตัดสินใจถ้ามันดีกับคุณอยู่แล้วก็ขอให้คุณนั้นทำตามอย่างที่คุณตัดสินใจหรือคาดหวังเอาไว้นะครับและอย่าลืมนะว่าความรักครั้งใหม่เนี่ยกำลังจะเกิดขึ้นดังนั้นเหล่ๆดูไว้บ้างว่าเอ๊ะมีใครเข้ามาชอบคุณหรือเปล่าหรือมีใครที่แอบสนใจคุณมานานแล้วไหมนะครับซึ่งในเดือนนี้ถ้าเกิดมีใครที่แอบสนใจคุณเข้ามานานแล้วเนี่ยในเดือนนี้มันเป็นเดือนที่เขาจะเผยตัวเป็นเดือนที่เขาอาจจะมาบอกกับคุณในเรื่องของความรู้สึกนะครับทำให้คุณเกิดความเซอร์ไพรส์ได้แต่ทุกสิ่งทุกอย่างคุณจะตัดสินใจในการที่คุณอยากจะคบเขาหรือไม่คบเนี่ยอันเนี้ยก็ขึ้นอยู่กับคุณ แต่ถ้าคุณตัดสินใจที่จะคบก็ลองคุยกันดูหรือถ้าเกิดตัดสินใจที่ไม่คบเป็นเพราะว่าเขาไม่ใช่ในสไตล์คุณหรือคุณคิดกับเขาแค่เพื่อนหรือคุณยังไม่พร้อมยังไงก็แล้วแต่ก็บอกกันไปตรงๆนะครับเพราะว่าในเดือนนี้ไม่ว่าคุณจะพูดอะไรหรืออะไรยังไงก็แล้วแต่มันก็มีเกณฑ์ที่มันจะเคลียร์อยู่หลายๆเรื่องนะครับดังนั้นมันจึงเป็นเดือนดีสำหรับ1เดือนสำหรับคนโสดชาวราศีตุลหรือลิบราค่อนข้างมีเปอร์เซ็นต์เยอะที่คุณจะได้เจอรักใหม่หรือคนใหม่นะครับยังไงบางคนอาจจะมีถึง2คนด้วยซ้ำนะมีคนมาชอบถึง2คนอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับชาวราศีตุลแล้วล่ะนะครับว่าคุณจะเลือกคนไหนชอบคนไหนเพราะว่าในเดือนนี้อย่างที่ทาโร่แมนบอกว่าคุณค่อนข้างมีเสน่ห์หรือมีออร่าค่อนข้างสูง เอาล่ะยังไงทาโร่แมนก็เป็นกำลังใจให้นะครับก็ขอให้คุณประสบความสำเร็จและเจอคนที่ใช่และคุณที่คุณคาดหมายเอาไว้แล้วกัน คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูกับคนที่มีคู่อยู่แล้วกันบ้างสำหรับชาวราศีตุลหรือลิบรานะครับ ไม่ว่าคุณจะคบกันไปไปมามาจะอยู่ด้วยกันก็ดีแต่งงานกันก็ดีหรือยังไม่แต่งงานก็ดีมีประเด็นมีปัญหากันหรือไม่มีปัญหากันก็ดีสารภาพชัดเจนหรือไม่ชัดเจนแต่ประการใดนะครับไพ่ที่คุณได้ก็คือไพ่ Ace Sword 1ดาบนะ3คทาไพ่1ถ้วย Ace Cup นะฮะ Princess of Cup เด็กถือถ้วย Knight Sword อัศวินดาบและจบด้วย Princess Wand หรือไพ่เด็กถือคทา พลังงาน6ใบของในไพ่ทอสเนี่ยกับคนที่มีคู่อยู่แล้วนะ เชื่อเหลือเกินว่าความสัมพันธ์ในรอบของเดือนพฤษภาคมเนี่ยกับคนที่มีคู่ไม่ว่าคุณจะมีประเด็นหรือไม่มีกันก็แล้วแต่ความสัมพันธ์ค่อนข้างจะไปในทิศทางที่คุณค่อนข้างจะมีความสุข คนรักได้ดั่งใจคุณคนรักอาจจะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างทำให้คุณรู้สึกปลื้มใจหรือทำให้คุณรู้สึกเหมือนเซอร์ไพรส์นะครับว่า เขาทำให้คุณขนาดนี้เชียวเหรอหรือบางคู่นะครับอาจจะมีเกณฑ์ในการตั้งครรภ์เกิดขึ้นด้วยโดยเฉพาะคู่ที่แต่งงานหรืออยู่ด้วยกันมาพักหนึ่งแล้วนะครับดังนั้นมีเกณฑ์ที่ ชาวราศีตุลหรือลิบราที่เป็นผู้หญิงเนี่ยนะก็มีโอกาสที่คุณจะตั้งครรภ์ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีโดยเฉพาะคู่ที่อยากจะมีบุตรหรือว่ามีลูกมานานแล้วในเดือนนี้มีเกณฑ์ที่คุณจะมีเกณฑ์ในการตั้งครรภ์หรือบางคู่อาจจะมีเกณฑ์ในการเริ่มที่จะมั่นหมายกัน หรือมีเกณฑ์ในการแต่งงานกันหรือคิดวางแผนที่จะมาอยู่ด้วยกันดังนั้นเดือนนี้เป็นเดือนที่เหมาะสมกับการแต่งงานการมั่นหรือแม้กระทั่งเรื่องทางด้านการที่จะคิดมาอยู่ด้วยกัน ก็ถือว่าเป็นผลดีนะครับความรักในเดือนนี้เป็นเดือนที่ค่อนข้างจะมีความหวานมีความโรแมนติกคนรักค่อนข้างจะเอาใจใส่คุณ นะครับแล้วก็มันเป็นความรักที่ เหมือนกับว่าค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับ ดังนั้นชาวราศีตุลหรือลิบราเนี่ยถ้าคุณมีประเด็นหรือมีปัญหากันหรือเคยทะเลาะกันมาก่อนนะก็มีเกณฑ์ที่คนรักของคุณนั้นจะกลับมาคืนดีกับคุณค่อนข้างสูง โดยที่ตัวคุณเองนั้นไม่ต้องไปง้อไม่ต้องไปทำอะไรนะครับเพราะว่าที่ผ่านมาถือว่าคุณทำดีที่สุดแล้วดังนั้นคุณอยู่เฉยๆเดี๋ยวคนรักเนี่ยจะเห็นค่าของคุณแล้วกลับมาง้อคุณเอง นะครับดังนั้นใครที่มีประเด็นหรือมีปัญหากันก็วางใจได้ไม่ต้องกลัวนะครับ ชาวราศีตุลคนที่มีคู่อยู่แล้วเนี่ยมันก็จะเป็น ในความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างจะเป็นช่วงเวลาของการมีความสุขดังนั้นคุณจงทำหน้าที่ของคุณให้ดีที่สุดนะครับแล้วก็หยิบยื่นพลัง energy ที่เป็นลักษณะของ positive หรืองานพลังงานด้านบวก ให้คนรักของคุณคุณต้องคิดบวกด้วยนะแล้วก็ มอบพลังงานนะครับในด้านบวกกระทำด้านบวกซึ่งกันและกันผมเชื่อเหลือเกินว่าคุณจะได้รับการตอบรับที่ดีกับคนรักของคุณในเชิงพลังงานด้านบวกนะครับเพราะว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่คุณจะ หวานต่อกันคุณจะสามารถที่จะสารภาพหรือพูดความจริงใจต่อกันมากขึ้นคนรักค่อนข้างจะฟังคุณนะครับดังนั้นก็ขึ้นอยู่กับตัวคุณแล้วกันนะว่าเดือนนี้มันเป็นเดือนที่มันไม่ค่อยมีอุปสรรคหรือมีปัญหาสักเท่าไหร่นัก นะครับมันก็เป็นเดือนที่คุณสองคนควรจะใช้เวลาในการอยู่ด้วยกันคุยกันหรือการสร้างแพลนในการที่คุณจะทำอะไรที่มันมีความเจริญหรือมีความที่ขยับสถานะความรักความสัมพันธ์ไปอีกระดับหนึ่งนะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับคุณละกันแต่เดือนนี้เป็นเดือนที่คุณควรจะเปิดเผยหรือว่าคุณควรจะคุยกับคนรักของคุณซะนะครับแล้วก็อีกหลายๆคู่อย่างที่บอกไปนะครับอาจจะเป็นช่วงของการแต่งงานช่วงการมั่นหมายหรือการคิดจะมาอยู่ด้วยกันก็มีผลค่อนข้างสำเร็จนะฮะและอย่าลืมนะใครที่อยากจะมีบุตรก็จะมีบุตรด้วยเอาล่ะ ดังนั้นเดือนนี้ ในความสัมพันธ์ยังไงก็แล้วแต่ ความรักคนรักของคุณเนี่ยจะทำให้คุณรู้สึกมีความมั่นใจในตัวคนรักมากขึ้นในตัวเขามากขึ้นแล้วก็มันทำให้สถานภาพความรักระหว่างคุณกับเขาเนี่ยมีความมั่นคงนะครับและมันมี สิ่งที่ดีๆรอคอยอยู่มันสามารถที่จะเป็นแรงใจหรือเป็นกำลังใจที่จะขับเคลื่อนและผลักดันให้ตัวคุณเองนั้น สามารถ go on ได้กับคนรักของคุณได้นะครับดังนั้นมันจึงมีอะไรหลายสิ่งหลายอย่างที่ไปในทิศทางที่ดีซึ่งอาจจะมีการประสบความสำเร็จหรือ พัฒนาความสัมพันธ์ไปในทิศทางที่จะเป็น soulmate หรือเป็นคู่แท้กันได้นั้นถ้าถามว่าคนที่คุณคบอยู่เนี่ยเป็น soulmate ของคุณไหมก็มีเปอร์เซ็นต์นั้นที่จะเป็น soulmate หรือเป็นคู่แท้ของคุณที่เหลือเนี่ยไม่ว่าคุณจะมีปัญหาหรือมีประเด็นต่อกันยังไงก็ตามนะครับมันก็เป็น detail คุณก็สามารถที่จะผ่านพ้นไปได้เพราะว่าเดือนนี้พลังงานไพ่มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีและเป็นพลังงานที่คนรักของคุณจะมีเกณฑ์ในการตัดสินใจและคุณก็จะตัดสินใจในการที่จะคบกันจริงๆด้วยคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูในไพ่ The Romance Angel Oracle นะครับว่าเดี๋ยวจะ clarify ให้หนึ่งใบว่าความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีตุลนะหรือลิบราเนี่ยทั้งคนโสดและคนที่มีคู่ในรอบเดือนพฤษภาคม 2566 หรือเดือนเมษายน 2023 เป็นยังไงนะครับ อ่ะเดี๋ยวทาโร่มันตัดให้1ใบนะฮะ ไพ่ขึ้นมาค่อนข้างน่าสนใจนะครับ อ่านว่า World and Waiting for World and Waiting for นะครับ Divine นะฮะ timing is at work in your love life นะครับ Divine timing นะครับ is at นะฮะ is at work in your love life หมายความว่า World and Waiting for เนี่ย ไม่ว่าคุณจะเป็นยังไงก็แล้วแต่ขอให้คุณมีความอดทนนะ คุณมีค่าในสายตาคนรักของคุณอยู่แล้ว คนรักของคุณเนี่ยเขาเลือกคุณหรือเขา รู้อยู่แล้วแหละว่าคุณเองนั้นก็เป็นคนดีสำหรับเขา ดังนั้นคุณเป็นคนหนึ่งที่มีคุณสมบัติในการที่เป็นคนรักที่ดีสำหรับเขาเนี่ยค่อนข้างจะสูงเลยทีเดียวนะครับ อันนี้จะพูดในประเด็นที่สำหรับ คู่ที่มันมีในเรื่องของมือที่3หรืออะไรนะมีโอกาสที่คนรักของคุณจะเลือกคุณสูงมาก นะครับไม่ว่าจะเป็นเนื่องจากนิสัยสภาพจิตใจสิ่งที่คุณทำให้เขาที่ผ่านมาเขาได้ประมวลแล้วเขามีเกณฑ์ที่เขาจะเลือกคุณโดยที่คุณนั้นไม่ต้องไปตามตื้อไม่ต้องไปตามนะครับไม่ต้องไปตามตื้ออะไรเดี๋ยวคนรักของคุณจะกลับมาเองดังนั้น ให้คุณรู้จักเรียนรู้คุณค่าของตัวเองเรียนรู้ในความรักที่คุณมีให้เขาดังนั้นคุณจะต้องภูมิใจตัวเองนะ ดังนั้นถ้าเกิดคู่ที่มีประเด็นหรือมีปัญหากันยังไงก็แล้วแต่ขอให้คุณเฉยๆเอาไว้ เดี๋ยวคนรักของคุณจะกลับมาคืนดีกับคุณแน่นอนเพราะคุณมีค่าในสายตาของเขาอยู่แล้วนะครับ ช่วงเวลานี้ในเดือนนี้มันเป็นช่วงเวลาที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับสามารถที่จะอำนวยพรและทำให้ความรักของคุณเนี่ยนะ ประสบความสำเร็จได้ดังนั้นใครที่ทุกข์ใจในเรื่องทางด้านความรักอยู่นะครับมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จหรือมีโอกาสที่คนรักของคุณนั้นจะกลับมาคืนดีกับคุณด้วยพลังธรรมชาติและความดีที่คุณเคยสะสมในการที่คุณกระทำกับเขาในสมัยก่อนในสิ่งที่ในที่ผ่านมานะฮะ ดังนั้น World and Waiting for ไม่ต้องกลัวครับให้นิ่งๆอยู่เฉยๆรอเดี๋ยวคุณได้รับข่าวดีเอง ในกรณีว่าคู่ที่มีปัญหากันแต่คู่ที่ไม่มีปัญหากันนั้นเคยเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นคนรักของคุณซาบซึ้งนะครับหรือว่ารู้อยู่แล้วรู้อยู่แก่ใจอยู่แล้วว่าคุณมีค่าสำหรับเขาขนาดไหน เขารักคุณนะครับดังนั้นอยากให้คุณรู้เอาไว้ก็เฉยที่คุณรักเขาเหมือนกัน ดังนั้นพลังงานของ World and Waiting for คุณไม่ต้องคิดมากนะคุณเป็นคนที่มีค่าในสายตา คนรักของคุณและคนอื่นๆด้วยคุณเป็นคนที่รู้จักในเรื่องของความรักนะฮะดังนั้นขอให้คุณภูมิใจในตัวเองนะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็แล้วแต่ เพราะสิ่งที่ผ่านมาคุณถือว่าคุณทำดีที่สุดแล้ว ดังนั้นคนรักของคุณจะกลับมาเห็นค่าของคุณแน่นอนขอให้คุณคิดบวกและทำบวกแล้วกันนะครับนะและขอให้คนที่มีคู่นะฮะชาวราศีตุลหรือลิบราเนี่ยในรอบเดือนพฤษภานี้ขอให้ความรักที่มีประเด็นหรือมีปัญหานั้นสามารถแก้ไขได้และขอให้ความรักของคุณมีการพัฒนาในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับอย่าลืมนะว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่คุณสองคนมีการที่คุณจะวางแผนในการที่จะคุยกันในเรื่องของความสัมพันธ์ให้มันชัดเจนมากขึ้นหรืออยากจะทำอะไรด้วยกันมานานละในเดือนนี้เป็นเดือนที่เหมาะกับการที่จะคุยกันนะครับและก็เป็นเดือนที่มีความโรแมนต์ด้วยมีความโรแมนติกมีโอกาสที่จะมีเวลาอยู่ด้วยกันค่อนข้างมาก นะครับแล้วก็บางคู่ก็อาจจะมีบุตรหรือมีบริวารขึ้นมาแบบตั้งใจหรือไม่ได้ตั้งใจก็แล้วแต่นะครับถือว่าเป็นเรื่องดีทั้งสิ้น นี่เป็นภาพโดยรวมนะครับของการอ่าน general reading ของความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีตุลหรือลิบราในรอบเดือนพฤษภาคม 2566 หรือเดือนเมษายน 2023 แน่นอนนะครับว่าการอ่านนี้เป็นการอ่านแบบ general reading ดังนั้นไม่เจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งดังนั้นเป็นการอ่านแบบโดยกว้างดังนั้นพลังงานนั้นอาจจะมีการตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นเรื่องธรรมดา ถ้าตรงคุณสามารถที่เอาไปแก้ไขสถานการณ์หรือไปในทิศทางที่ดีได้เลยเพราะว่าคุณรู้ไกด์ไลน์อยู่แล้วว่าในเดือนนี้ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีตุลหรือลิบราทั้งคนโสดและคนที่มีคู่อยู่แล้วมันไปในทิศทางไหนอย่างที่ทาโร่แมนนั้นทำนายเอาไว้แต่ถ้าเกิดไม่แม่นก็ถือว่าให้ผ่านไปดูเพื่อความบันเทิงนะครับแต่ถ้าคุณอยากดูดวงส่วนตัวอย่าลืม add ไลน์กันเข้ามานะทาโร่แมนยังมีคิวว่างให้กับชาวราศีตุลและชาวทั้ง11ราศีที่เหลือและท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่ที่ชอบผลงานของทาโร่แมนด้วย ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นค่าครูและกำลังใจให้ผมด้วยนะครับยังไงขอให้คลิปนี้มีคนเข้ามาดูเยอะๆแล้วเราเจอกันใหม่ในรอบเดือนมิถุนายนหรือเดือน June ว่าความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีตุลหรือลิบราทั้งคนโสดและคนที่มีคู่อยู่แล้วจะไปในทิศทางไหนต่อไป ขอบคุณทุกๆการติดตาม Subscribe และการ แชร์ไปนะครับยังไงขอขอบคุณมากๆแล้วเราเจอกันใหม่ในรอบเดือนหน้า Lucky in Game Lucky in Love นะครับชาวราศีตุลครับ สวัสดีครับ